สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Epic War Throne นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta บน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ก็ใครที่สนใจลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสามก๊กสร้างเมืองไปต่อสู้กันที่ภาพสวยมากๆนะครับ การันตีโดยการใช้ Unreal Engine ครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของตัวเกมจะมีทั้งหมด 4 เซิร์ฟนะครับ ส่วนตัวผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ 4 นั่นเองนะครับ มากดเข้าเกมไปเลยครับผม จากที่ลองเล่นก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะบอกในส่วนที่ผมรู้นะครับ ใครที่จะเล่นต่อก็ลองศึกษาระบบกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคมาแล้วนี่ฮะบรรยากาศข้างในตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นเมืองของเรานะครับผมเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่ข้างในเมืองได้นะครับนี่ครับเข้ามาแล้วก็มันก็จะมีให้เราทำการกดสร้างเมืองหรือว่าเพิ่มภาษีฝึกทัพทหารนะครับ รวมถึงการเกณฑ์พลทหารได้ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ทำการเลือกเกณฑ์พลทหารได้เลยนะครับเนี่ยเราจะเกณฑ์กี่คนนะครับ ในส่วนของการเกณฑ์เนี่ยเราจะต้องใช้เสบียงต่างๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเกณฑ์แบบเยอะๆก็ได้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นแดงๆแล้ว เนื่องจากว่าเสบียงเราไม่พอนะครับ ดังนั้นก็ลองเกณฑ์ให้ดูสักประมาณ เนี่ย20 กว่าคนแล้วกันนะครับเนี่ยใช้ระยะเวลาตามนี้ครับก็กดเกณฑ์ไปนี่ครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะได้ทหารมาใหม่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีขึ้นมาบอกอยู่ว่าพลสำรองที่เป็นทหารของเรานะตอนนี้เท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราเอาไปยึดเอาไปบุกโจมตีอะไรเงี้ยนะครับ มันจะต้องมีการสูญเสียอยู่แล้วเนาะนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวกดออกมานะครับ ทีนี้พื้นที่นะครับจะสังเกตเลยว่ามันจะมีพื้นที่เป็นกรอบเขียวๆอันนี้คือพื้นที่ปลอดภัยของเราประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะส่งทหารไปบุกยึดนะครับในพื้นที่ต่างๆตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่น ผมจะส่งมาบุกยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยกดเลือกนะครับ แล้วก็กดบุกยึดนะครับ ทหารเราต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็กดบุกยึดอีกทีหนึ่ง
Undoubtedly.
มันจะส่งทหารจากเมืองมานะครับนี่นะมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่ว่าการเดินทางทัพเนี่ยกี่นาทีกี่วิอะไรยังไงนะครับเนี่ยเราก็ส่งมานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะแบบตัดฉากเข้าไปนะ ปกติแล้วมันจะมีการตัดฉากเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการต่อสู้แบบใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผม
I did not see that coming.
นี่ฮะเห็นไหม เนี่ยครับ เรียบร้อย โอเค นี่ อันนี้คือมันบอกอะไร โปรด up level ขุนพลแสดงว่าผมสู้ไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้นี้นะครับ เหมือนจะแพ้หรือเปล่านะฮะมากดดูครับกำหนดตรงนี้นี่ฮะพลทหารของเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ แล้วก็กดจัดทหารลงไปนี่ครับเอาใส่ในทีมของเราแล้วก็กดอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้ที่มันแบบตัดฉากเข้าไปนะครับ ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สเกลใหญ่เลยอะเกมนี้นะครับกดเข้ามาดูตรงนี้ฮะมันจะมี รายงานนะครับว่าเราแพ้มาหรือเราชนะมายังไงบ้างนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมพามาดูสักอันหนึ่งก็แล้วกันดูอันนี้นะครับผมก็กดเลือกนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูเล่นซ้ำตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปดูเลยนี่ครับมันจะพาเราก็ไปดูแบบนี้นะครับ นี่ บอกเลยว่าสุดอะภาพสวยจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ครับเข้ามาแล้วเห็นไหม นี่คือบรรยากาศนะครับที่เป็นการต่อสู้นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตัดฉากตอน ที่เราส่งเข้าไปต่อสู้จริงๆเนี่ย
There is no escaping destiny.
มันก็จะมีแบบว่าให้เราจัดทัพจัดอะไรได้เพิ่มเติมนะครับโดยการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆนะครับแต่อันนี้คือมันเป็นแบบว่าผมมาสู้ไปแล้วนะครับผมมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดดูมุมกล้องนะครับนี่ขยายแบบนี้ได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะเห็นไหม นะครับ นี่ดูในส่วนของมุมอื่นๆได้นะครับ
All stratagems are born of unity.
นี่แบบนี้ นะครับเนี่ยหัน มองแบบนี้ได้นะครับ
There is no escaping destiny.
ค่อนข้างเจ๋งมากครับเกมนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่ชอบแนวนี้โดยตรงนะครับโอเคชนะแล้วนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการต่อสู้นะครับผม โอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมีในส่วนของเมนูเนาะนะครับเมนูด้านล่างตรงนี้เรามาดูได้เลยครับเนี่ยการตั้งค่าก็กดเข้ามานะครับมันจะมีให้เราตั้งค่าภาพอยู่นะครับว่าเราจะเอาภาพแบบไหนประมาณไหนยังไงนะครับ กดเปิดเอานะครับ FPS นะครับก็ปรับเอาเลยนะครับว่าจะเอาประมาณไหนเนาะเสียงก็ปรับได้เลยนะครับตามนี้ ภาษาก็อย่างที่เห็นว่าเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผม ก็ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของการ หาแบบรับสมัครนะครับในส่วนของขุนพลอื่นๆนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับผมสามารถกดรับสมัครฟรีได้ก็จัดไปนี่ครับ นี่เห็นไหมฮะรับสมัครขุนพลถ้าเกิดเราอยากสมัครอีกนะครับเราก็จะต้องใช้หยกมุกตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าใช้อะไรยังไงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ไหนลองรับสิโอเคเรียบร้อยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็เข้ามาลองสำรวจกันนะจ๊ะในส่วนตรงนี้นะครับทีนี้ก็จะมีเมนูอื่นๆต่อนะครับก็คือขุนพลตรงนี้ครับลองกดเข้ามาดูเนี่ยจะเป็นขุนพลที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการกดเลือกขุนพลตัวนั้นๆอย่างเช่นขุนพลตัวนี้ นะครับเข้ามานะแล้วก็ดูเห็นไหมดูภาพได้นะครับว่าหน้าตาขุนพลเป็นยังไงนะครับภาพแบบ3มิติของเขาเป็นยังไงเห็นไหมภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ใส่
I shall aid you. Oh, chosen one.
skill ได้นะครับเนี่ย skill อันไหนที่มันมีอยู่นะครับก็กดยืนยันใส่เข้าไปเนี่ยแบบนี้ครับแล้วก็สามารถเพิ่มแต้มได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมยังเพิ่มไม่ได้นะจนกว่าที่มันจะมี point แต้มตรงนี้มาให้นะครับผมประมาณนี้นะครับดูพัฒนาการได้นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ดูตัวอื่นหน่อยดิตัวผู้ชายตัวนี้นะครับ นี่ฮะเห็นไหม
I shall be the savior of this nation in crisis.
ดูดิภาพสวยจริงนะครับตัวอื่นเนี่ย
We aspire to rid the world. The battle will be bloody.
นี่
Leave no quarter.
ทำออกมาได้แบบสุดจริงอ่ะ
All orders must be obeyed.
คนที่ชอบเกมนี้นี่บอกเลยว่า โอ้โห ตอบโจทย์สุดๆ นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีแบบว่าให้เรามาจัดแผนการนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวพอรอมันปลดล็อกแล้วเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบอื่นๆก็จะมีระบบแบบว่าพันธมิตรนะครับ สมรภูมิอะไรพวกนี้ แล้วก็มีระบบสหายนะครับ มีดูอันดับได้นะครับ เนี่ยระบบสหายก็จะเป็นแบบว่าการ add เพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมกดเข้ามาดูตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็มากดรับของรางวัลได้นะครับ คือมันจะมีให้เราทำการสร้างนะครับในส่วนของพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะฮะ กดเข้ามาดูแล้วก็ทำการกดสร้างได้นะครับ up level เนี่ยฮะ เนี่ยกด up ไปเลยนะครับผม เห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะมีพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้เรามา up เพิ่มเติม กด up กดเปิดเข้าไปเนี่ย up ได้แล้วนะครับเนี่ย up ไปเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะต้องใช้ของนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะครับ ดังนั้นก็เราต้องดูดีๆนิดนึงนะครับผม จากตรงนี้นะเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว กด up มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือจะเป็นพื้นที่ที่จะให้เราสร้าง พอเราสร้างเสร็จเราก็กดรับไปนะฮะ มันจะมีอะไรมาปลดล็อกอีกแล้ว ก็ดูครับผม ตัวเกมมันก็จะมีสอนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวกดรับ โอเค เรียบร้อยเนี่ย ก็สร้างไปเถอะนะครับ ของต่างๆนะครับมากดอัพตรงนี้หน่อย นี่ได้ มาใหม่ 1 ตัว
I shall devise a plan for you, my lord.
โอเคนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ กดเข้ามาดูอะไรที่มันเป็นจุดแดงๆนะครับ กดเข้ามาดูเลยครับ เป็นทุกเกมนะครับ ที่เป็นจุดแดงๆเนี่ย เข้ามาดู เข้ามาสำรวจดูได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีของมาแจกมาอะไรเราประมาณนั้นนะครับผม นะ ก็เท่าที่ผมรู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมนะครับ ก็จะมีระบบเติมเงินนู่นนี่นั่นนะครับ รวมถึงระบบ season pass ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็ฟรี ด้านล่างก็จะต้องเติมเงินเพื่อที่จะได้รับของรางวัลหน่อยนะครับ ของรางวัลด้านล่างก็จะดีหน่อยประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้ผมไม่ได้รู้ระบบอะไรค่อนข้างเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มารู้ในส่วนที่ผมจะสามารถบอกได้นะครับ ก็บอกไปแล้วล่ะนะครับผม ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ ใครที่สนใจก็ไปโหลดได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม